สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับอยู่กับผมนะฟิลลี่นะสายวันนี้อยู่ในเกม Ben 10 Protector of Earth นะครับ part ที่ 15 นะครับ โอเค ภูเขาลัสมอร์ครับโกฟีกนะครับ เรียบร้อยโดนปราบเรียบร้อยครับ ส่งเข้าไปที่นาวแล้ว แต่มันมีสัตว์ยังออก เพ่นพ่านอยู่แถว ฐานช่างประปานะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปทางใต้นะครับ แล้วก็ตระกูลเฮสันครับต้องไปเก็บกวาด จัดไป
Uh-oh.
โอ้โห มีสัตว์ประหลาด
Looks like there's a creature double feature playing at the drive-in.
แบบ double สัตว์ ประหลาด แถมข้างในมีสัตว์ ประหลาดรออยู่เธอทางเข้าน่ะ
Well, get out your 'cause I'm about to kick some butt.
วางป๊อปคอร์นลง เลยอย่าไปเตะตูดหน่อย ไป challenge นะครับ location โอเค พยายามได้ทั้ง A โอ้จะได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยมันมาเลย เปิดแล้วก็มาเลย โอ้โหเดี๋ยวมาต่อย กันไว้ โอเค โอ้เหลือตัวเดียวครับ recharge กัน เฮ้ย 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 ไม่โดน มา โอเค มา พวกหมา เทศบาลมาเก็บกวาดแล้ว บนเครื่อง โอเค อยู่ล่างครับ โอ้ จะตาย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าทำผมไอ้ เฮ้ย ไม่โดนเลย ชนอะไรวะเนี่ย โอ้ย อย่าลุมอย่าเฮ้ย อย่าลุม อย่าลุม ขอร้อง โอเค โอ้ โอ้ย โอ้ย เจ็บ เจ็บ อย่าทำผม อย่า อย่า มา พี่เขียวเตะตูด หมา ตบปาก ตบปาก300 ที สตาร์ทไป เฮ้ มา มาหมา ตบ ตบ สตาร์ทไป มา โอ้ย ปึ๊บ มา เคลียร์หมาก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวโดนลุม ตบ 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 เฮ้ย สตาร์ทไป หมดแล้วเหรอ โอเคขอ recharge ก่อนอุ้ยยังไม่หมดเอ้ยอย่า โหยากเว้ยเยอะเว้ย stun ไป โอ้ยใครตีอยู่เนี่ย ไม่เห็นอีก โอ้ โห โอ้ย ครับติดตามแม่งติดตามเป็นนิวเคลียร์เลย โอเค มา เฮ้ยชุบ กันโอเค stun ไป มานี่มานี่อุ้ยสู้เหรอสู้เหรอ อีมี่สู้เหรอมัมมี่เหรอ ไหน โอ้ย เฮ้ยกัน stun ไป มานี่อุ้ย ตบแล้วสู้แล้วตบแล้วสู้เหรอ โอเค โอ้ขอขึ้นพลังกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนกลับล่าง เย้ย เย้ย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 อย่า ฟาร์ม เอาหายไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมาเตะตูด อุ้ยโหฟุบฟุบ โอเคเราใช้นี่ได้เลยครับ เดี๋ยว โอเค stun by มา เดี๋ยวตัว เดินช้าอีก เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเค stun by โอ้โหลีลายเบนกู โอเค ขอเอ้ยเดี๋ยวล่างก่อน ไม่ไหวครับ โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น ฮึบ แล้วก็ stun by มา พี่แฟรงเกนอุ้ย ตีไม่ตีแล้วทีนี้ไม่ตี เฮ้ย เฮ้ยชุบ stun by โอ้ย โอ้ยโอ้โห โอ้ย
Guys look weird.
เจ็บว่ะ ขอคืนล่างก่อน เฮ้ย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 ยุบปุ๊บ ใส่รัวเลย โอ้โหโหอย่างเยอะ แล้วก็ stun by มานี่ มัมมี่ กัน กัน แล้วก็ stun by อึ๊บ stun by ฮึบกันโอเค มาดิ โอ้โหเยอะเกิน เฮ้ยอย่าโอ้ย แล้วก็ stun by โอเค เคลียร์แฟรงเก้นก่อนครับ โห ตายกู โอเค เอาไงดีวะเนี่ย ต้อง stun กันครับ โอเค stun ฮึบ แล้วก็ มา Heat Blast เผา อุ้ย โห เจ็บโอเคไปล้างก่อนเราต้องใช้พลังเยอะครับ หลบตามเสานี่วะ มา แล้วก็เอา ไวๆไปกันครับ สตันบาย มานี่ อุ้ยโอ้โหเรียกมันมาจริงเลย โอเค โอ้ฟึบฟึบ ฟึบโอเคกัน กัน กัน ติดไฟไปดิ อุ้ย กันเฮ้ยโอเค เยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวสบายกวาดลาน โอเค โอ้โหมาไม่หมด สวยแล้วกู สวยแล้ว พี่บาส มา เทศบาลกวาดลาน ไปจับหมาเข้ากรง ฮึบ เควียงโอเค หาแดก ฮึบโอเค ฮึบ เควียง เควียงเควียงเควียง เควียงเควียงเควียง เควียงอุ้ย หมาเปรต ถอนขนให้ จับส่งไปเทศบาลล้อแร่เลย โอเคแรงซี ผ่านครับ โอ้ ย
Just when you think you're out of the dark, a bunch of creepy demented aliens try and take over your body.
ลองคิด สิว่าเจอ ผี ในความมืดมาแล้ว ยังเจอเอเลี่ยนจะยึดร่างอีกเนี่ย ผ่านครับ โอเคพาสั้นๆนะครับแต่เหนื่อยอยู่ เรียบร้อยครับแรงซีโอ้ โอเค ใน location ครับ โห อะไรเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ สนามสมรภูมิครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ